สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าดร.เสรีสุดสมเพชคณะรัฐมนตรีชุดขาวชูมินิฮาร์ท เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไทยโพสต์ ได้อ้างข้อเขียนของรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑา ที่อาจารย์เสรีเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าคนที่ไม่โง่แต่ยอมทำสิ่งโง่ๆตามคนโง่ที่ชวนให้ทำสิ่งโง่ๆเนี่ย ในเมื่อไม่โง่แต่ยอมทำโง่ๆตามคนโง่จะเรียกว่าชั่วได้ไหมคะ จะเรียกว่าสอพลอตอแหลได้ไหมคะ หรือจะเรียกว่าเลียจนลิ้นหายสากได้ไหมคะ เป็นการกระทำที่ทุเรศและน่าสมเพชได้ไหมคะ หมดปัญญาแล้วล่ะค่ะที่จะสรรหาคำมาด่าคนหน้าด้านพวกนี้จริงๆคนที่ทำพจนานุกรมเนี่ยน่าจะหาคำที่เหมาะสมมาด่าคนพวกนี้ไม่ได้จริงๆคำที่มีอยู่มันยังไม่ต่ำพอที่จะเอามาด่าคนที่ทำอะไรต่ำๆแบบนี้หัวก็งอกแล้ว อายุก็ไม่น้อยประสบการณ์ก็มีทำไมถึงทำอะไรโง่ๆตามการชวนของคนปัญญาอ่อน น่าเวทนาแท้ๆเพื่ออำนาจเพื่อตำแหน่งศักดิ์ศรีเนี่ยไม่มีเหลือแล้วนะคะ